ไฮไลท์วันนี้นะคะเอารถเจ้า Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Navi นะคะปี สิบแปดจุดหนึ่งเก้า สีขาวมุกรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์มาให้ชมกันค่ะพี่ คันนี้บอกเลยนะคะว่าที่สุดแล้วนะ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ดี ดี ไอ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเลยนะฟรีดาวน์ได้ค่ะพี่ผ่อน หมื่นสี่พัน บาทตลอดสัญญานะคะดอกเบี้ยสี่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นเท่านั้นรายได้ สามหมื่น บาท ซื้อคนเดียวจบเลยพี่ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำนะคะ บอกเลยว่าสภาพโดยรวมแล้วคือสวยงามมากๆ ภายนอกภายในนะคะไม่มีรอยช้ำเลยผ่านการใช้งานมาแค่เจ้าของเดียวเท่านั้นนะคะคันนี้รุ่นนี้นะคะท่านใดสนใจตามหารุ่นนี้อยู่ติดตามชมคลิปนี้เลยห้ามพลาดเอมมี่นะคะพาดูรอบคันเลยค่ะในคลิปนี้ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าน้องเอมมี่ด้วยนะคะ วันนี้ยืนอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับน้องเอมมี่ก็ต้องเจอรถยนต์สวยๆนะคะ วันนี้เอมมี่อัปเดตรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง หนึ่ง คันในบริษัทเพชรยนต์ คันนี้เลยค่ะนะคะเป็นเจ้า Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Navi นะคะขับเคลื่อน สอง ล้อตัวรถปี สิบแปดจุดหนึ่งเก้า สีขาวมุกนะคะรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสนอีก สองพัน กิโลเท่านั้นนะคะ ราคาตั้งขายเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นถูกๆเลยคันนี้ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ หมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดค่ะพี่ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะ คันนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันเลยนะที่สภาพสวยงามมากๆเลยแล้วรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เข้ามาขายแน่นอนนะเช็คประวัติศูนย์ได้เลยไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนค่ะพี่มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะคันนี้นะคะ ไฟคู่หน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะพร้อมไฟ Daytime Running Light นะโคมไฟคู่หน้าของเดิมโรงงานเลยนะจ๊ะพี่จ๋าไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะสภาพสวยงามเลยพร้อมกับตัวกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะนะคะโลโก้ Isuzu ตรงกลางอย่างนี้เลย โครเมียมแท้นะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมนะคะพี่ สภาพสวยงามเลยนะน้องๆป้ายแดงคลัตช์เกตเลยค่ะนะคะตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ นะป้ายทะเบียนแปดกไก่ชอชิงนะคะสี่ศูนย์เก้าสามกรุงเทพมหานครค่ะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ตัวรถคันนี้นะคะราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะลูกค้ารายได้ สี่หมื่น บาทนะซื้อคนเดียวจบได้เลยค่ะพี่ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากนะคะขอรายได้ประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น ซื้อคนเดียวจบได้เลยไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมแท้โรงงานเลยนะแม็กอลลอยขอบสิบแปดนะคะสภาพสวยๆเลยแม็กไม่มีการกินถนนไม่มีการกินฟุตบาทนะคะพร้อมยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งสี่เส้นนะคะยางดอกลึกๆนิ่มๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ใช้งานยาวๆเลยนะ ซุ้มล้อด้านในค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คนะคะสภาพสวยคงเดิมมากๆเลยนะตัวโช้คไม่มีรอยขึ้นสนิมนะคะรอยมาร์ครอยแต้มสีทางโรงงานยังคงสภาพเดิมเลยพี่ดูด้านในขออนุญาตนะคะนี่เลยนะซุ้มล้อด้านในคือสภาพกิ๊บๆเลยตัวโช้คไม่รั่วไม่แตกเลยนะคะ พี่ดูเหลี่ยมสันนะคะฝากระโปรงนะเหลี่ยมสันโค้งมนสวยงามเลยนะไม่เคยถอดทำสีไม่เคยเปลี่ยนมานะคะ สภาพสวยๆอย่างนี้เลยตัวรถเป็นสีขาวมุกนะพี่นะสีเดิมแท้โรงงานเลยนะคะสภาพก็สภาพสีเนี่ยให้อยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเราเก็บงานนะคะทำสปาให้อีกรอบคันรับรองสวยแน่นอนนะกระจกมองข้างนะคะสีอ่าหุ้มด้วยกรอบโครเมียมเนาะแล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่ง นะคะสภาพสวยๆเลยพี่ดู บันไดขึ้นข้างของเดิมนะคะติดมากับศูนย์เลยนะพี่นะติดมากับตัวรถออกศูนย์เลยสภาพบันไดขึ้นข้างไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยนะคะสภาพโดยรวมคือสวยงาม นะ ติดฟิล์มเรียบร้อยรอบคันนะคะฟิล์มประมาณสี่สิบรอบคันนะไม่มืดจนเกินไปสภาพกริบๆเลยคันนี้ตัวรถปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า นะคะพี่จ๋าบอกเลยว่า ดอกเบี้ยถูกด้วยคันนี้เริ่มต้นเพียง สองจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เนาะ ตัวพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะนี่เลยเห็นไหมเอ่ย Cruise Control Paddle Shift จัดเต็มมาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้า Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ คันนี้นะคะพวงมาลัยหนังเดิมแท้โรงงาน หน้าจอ Navi นะคะ Air Auto ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวเบาะนะคะเบาะนะเป็นเบาะหนังสีเบจหรือสีครีมนะคะเบาะผิวหนังสัมผัสค่อนข้างดีเลยสภาพสวยงามกริบๆนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคนขับค่ะ นะคะ ดูตัวกระดูกงูค่ะพี่นะคะพวกรอยเม็ดอาร์คนะคะรอยกระดูกงูนะพวกนี้ไม่มีการตัดต่อแน่นอนนะคะเรียงสวยงามชัดเจนเป็นเม็ดสวยๆเลยนะไม่มีจุดใดจุดหนึ่งหายไปนะคะตัวรถรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะคะไม่มีการชนหนักเข้ามาขายแน่นอนนะคะบอดี้เดิมๆนะกระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้านะคะให้ดูตัวโครงสร้างขอบประตูหน่อย นี่เลยนะตัวโครงสร้างรอยมาร์ครอยแต้มสีทางโรงงานยังคงสภาพเดิมเลยค่ะ นะคะ มาเดี๋ยวเราขึ้นมาสตาร์ทนะคะให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะคะให้ดูตัวเลขไมล์กัน นี่เลย นะหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลดิจิตอลนะคะเลขไมล์ใช้งานไปเพียงหนึ่งแสนนะคะหนึ่งแสนกับอีกเศษ สามพัน นะพี่นะใช้งานรถคันนี้ผ่านการใช้งานมาหกปีวิ่ง หนึ่งแสน กิโลถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยพี่นะคะถ้าเทียบกับขนาดเครื่องยนต์ สามพัน ของเขาเองนะคะ ประตูคนขับนะคะมีลวดลายไม้ตกแต่งสวยงามตรงรุ่นนะคะเป็นสีทูโทนสีเบจสลับกับสีดำนะคะกระจกปรับระบบไฟฟ้าสี่บานกระจกคนขับหนึ่งบานปรับออโต้นะพี่นะ ติดฟิล์มรอบคันนะเป็นฟิล์มลามิน่าด้วยนะจ๊ะพี่ ฟิล์มมียี่ห้อเลยนะไม่ใช่กะโหลกกะลาแน่นอนอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวโครงสร้างขอบประตูตรงนี้หน่อย นี่เลยพี่เห็นรอยน็อตไหมคะน็อตสภาพดีเลยนะไม่มีจุด เฉี่ยวชนชนหนักเลยนะคะไม่มีการพลิกคว่ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเรารับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่มีการย้อมแมวขายอยู่แล้วนะเผื่อใครท่านใดต้องการอยากมาลองรถนะคะอยากมาชมรถตัวจริงมาได้เลยที่ที่เพชรยนต์นะคะเปิดบริการทุกวันเลยนะคะตัวเบาะที่นั่งแถวสองนะคะเบาะหนังเดิมๆโรงงานเลยนะเบาะนุ่มๆอย่างนี้เบาะไม่มีรอยแตกรอยขาดรอยขีดข่วนนะคะสภาพโดยรวมคือโอเคเลยนะพี่นะด้านจอนะคะมีจอกลางให้ด้วยนะนี่เลยจอกลาง ฝ้าเพดานด้านบนสภาพสวยๆเนียนๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ เห็นไหมคะ มีปลั๊กไฟบ้านให้ด้วยนะคะ สวยงามนะคันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละประมาณนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทตลอดสัญญาฟรีดาวน์นะคะรับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ มาเปิดดูด้านหลังกันหน่อย นี่เลยค่ะพี่ ดูตัวโครงสร้างกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับโครงสร้างฝากระโปรงท้ายนะคะด้านน็อตฝากระโปรงท้ายพวกนี้นะไม่มีร่องรอยการแกะการถอดเลยนะสีเดิมๆโรงงานนะคะว่าจะเป็นตัวเม็ดอาร์คนะเดิมๆโรงงานอย่างนี้เลยนะคะ อีกฝั่งอีกข้างหนึ่งค่ะ พวกนี้นะคะมันถูกประกอบมาจากหุ่นยนต์เนาะจากเครื่องจักรนะคะในการที่จะถอดแต่ละชิ้นส่วนเนี่ยต้องใช้เครื่องยนต์ถอดถ้าถอดจริงๆเนี่ยพวกนี้คือไปหมดแล้วนะคะสีถลอกพังแน่นอนนี่เลยสภาพเดิมๆกริบๆเลยค่ะพี่เห็นไหมคะตัวเบาะนั่งแถวสามนะคะพับได้เรียบๆอย่างนี้เลยขออนุญาตนะคะนี่พับดึงแค่ดึงอย่างนี้นะคะดันเข้าไปปุ๊บเป็นไงนะคะสามารถปูที่นอนปิกนิกได้นะคะแคมปิ้งได้เดินทางไกลๆขนของเยอะๆได้หมดเลยสะดวกสบายเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะพี่ดูเลยนะคะตัวรถสภาพกริบมากๆคันนี้เจ้า Isuzu Mu-X นะคะ สามจุดศูนย์ Navi ขับสองนะคะตัวรถปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ด้านหลังนะคะมีกล้องถอยหลังจากทางโรงงานให้เรียบร้อยนะคะนี่เลยตัวรถสีขาวมุกนะบอกเลยว่าสีจริงสวยมากๆจ้ะพี่นะคะตัวไฟท้ายเดิมๆโรงงานไม่เคยชนหนักเข้ามาแน่นอนนะคะคิ้วโครเมียมด้านหลังเป็นโครเมียมแท้นะคะโครเมียมแท้เลยติดกับมากับตัวรถเลย ราคาคันนี้นะคะ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า นะคะ เจ้า Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Navi ขับสองนะคะสำหรับท่านใดสนใจเล็งหารถรุ่นนี้อยู่ สไตล์ประมาณนี้อยู่นะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะพี่ ด้านล่างใต้คลิปนะคะ มีลิงก์ไลน์กับเบอร์โทรชัดเจนนะ แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันโทรมาได้เลยค่ะพี่ไม่ต้องเกรงใจกันนะคะ นี่ ล้อนะคะสวยๆเลยอลลอยขอบ สิบแปด เดิมๆโรงงานนะคะยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ เส้นนะคะ สภาพดีแน่นอนกิ๊บๆเลยค่ะพี่คันนี้นะ รอเจ้าของอยู่นะคะ รถยังว่าง ผ่อน หมื่นสี่พัน เท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนนะคะผ่อน หมื่นสี่พัน พี่ได้รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์ สามพัน ไปใช้งานกันเลยนะคะ ได้เครื่องยนต์ สามพัน ไปใช้งานกันนะคะพี่บอกเลยว่าคันนี้กริบๆนะ คอนโซลหน้าถือว่า สภาพยังดีอยู่ นี่ค่ะนะคะพวกเล่มพวก book service อะไรพวกนี้มีให้หมดนะจ๊ะพี่จ๋าตัวสำเนารถนะคะเผื่อใครท่านใดนะคะต้องการอยากได้สำเนานะคะไปเช็คไปตรวจสอบประวัติศูนย์นะคะยินดีเลยนะทักไลน์มาได้เลยเดี๋ยวเอมมี่ส่งตัวสำเนาให้นะจ๊ะพี่ส่งตัวสำเนานะคะตรวจสอบประวัติศูนย์อีซูซุได้หมดเลยไม่ต้องห่วงนะพี่นะ นี่สภาพสวยเลยค่ะไปเดี๋ยวเอมมี่พาดูหน้าห้องเครื่องกันค่ะเครื่องยนต์จะสวยขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมกันเลย มาค่ะนะคะเอมมี่พามาดูหน้าห้องเครื่องกันค่ะพี่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ดีเซลนะคะเป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ ของทาง Isuzu นะคะให้แรงม้าไปถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเลยค่ะพี่นะคะสภาพตัวห้องเครื่องนะคะ สวยๆกิ๊บๆเลยนะคะว่าจะเป็นตัวน็อตแต่ละจุดของห้องเครื่องนะคะไม่มีถูกการผ่าการแกะเลยนะเลขตัวเครื่องตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนตรวจสอบได้เลยรอยมาร์กนะคะรอยแต้มสีทางโรงงานนะคะยังคงสภาพเดิมเลยพี่เครื่องยนต์ไม่เคยจมน้ำไม่ขึ้นสนิมไม่เคยถูกการผ่าการแกะมานะแต่พี่จ๋าบอกเลยว่าของเรานะคะคัดเกรดแน่นอนนะให้ดูตัวน็อตฝากระโปรงกันบ้างดีกว่าค่ะพี่น็อตฝากระโปรงนะนี่เลย สีเสมอกันเลยค่ะนะคะไม่มีการถอดทำสีเลยนะไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝากระโปรงหน้าค่ะพี่ตัวเม็ดอาร์คยังเรียงสวยชัดเจนอย่างนี้เลยนะคะตัวน็อตคานหน้านะคะพี่ดูอ่าน็อตคานข้างๆนะคะสภาพสวยๆเลยนะพี่นะ นี่น็อตยึดไฟหน้าค่ะเห็นไหมเอ่ย ไม่เคยเปลี่ยนไฟหน้ามานะคะไม่เคยอุบัติเหตุด้านหน้ามา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะพี่คันนี้นะ นี่ค่ะพี่น็อตคานหน้าพี่ดูน็อตยึดต่างๆพวกเม็ดอาร์คพวกนี้ยังคงสภาพเดิมเลยนะคะเห็นไหมคะพี่เจ้า Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ นะคะ Navi คันนี้นะรถเดิมๆมือเดียวออกห้างป้ายแดงแผ่นเพจนะคะแผ่นเพจสภาพสวยกิ๊บๆเลยนะเพจไม่บูบี้นะคะไม่ยับ เห็นไหมนะคะ นี่เลย อ่ะ ดูน็อตฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่ น็อตไม่มีร่องรอยขยับเลยนะ รับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะของเรานะคะ ตัวฝากระโปรงสติ๊กเกอร์ต่างๆทางโรงงานยังคงสภาพเดิมอยู่เลยค่ะนะคะ แล้วก็ตัวน็อตนะรอยปั๊มน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้ยังคงสภาพเดิมเลย ตัวซีลซีลเดิมโรงงานแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ อ่า คันนี้นะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะ ว่าเดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะพี่จ๋านะ มาลองขับมาชมรถตัวจริงได้นะจ๊ะพี่นะ หรือใครท่านใดต้องการอยากได้นะคะ เรามีบริการเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะจ๊ะพี่จ๋าไปเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปวิดีโอนี้แล้วนะ สนใจเจ้า Isuzu Mu-X สามจุดศูนย์ Navi ขับสองนะคะรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ คันนี้นะคะตัวรถปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า นะคะ เลขไมล์ใช้งานไปเพียง หนึ่งแสน กิโลเท่านั้นค่ะ กับราคาตั้งขายเล้าใจเลยคันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทตลอดสัญญา ลูกค้ารายได้ สามหมื่น บาทขึ้นไปนะคะขอเลยซื้อคนเดียวจบได้เลยพี่ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยากนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องเสียใจไปนะคะ ถ้าหากไม่มีเวลามาชมรถตัวเองนะคะ ที่บริษัทเรา เรามีบริการนะคะฝากเซ็นนะ มีเจ้าที่ไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยพี่ เอกสารไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยค่ะนะคะใครสนใจคันนี้นะคะโอนจองล็อกรถได้เลยนะ เรามีบริการเซ็นถึงหน้าบ้านท่านค่ะพี่จ๋าจัดไม่ผ่านมัดจำเราไม่ยึดนะคะ คืนเงินมัดจำเต็มจำนวนนะพี่นะ มาเลยมาลองขับได้แต่พี่บริษัทเรานะคะตั้งอยู่ที่มีนบุรีนะคะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งกรุงเทพมหานคร เปิดทุกวันเลยค่ะพี่ไม่มีวันหยุดนะคะเก้าโมงเช้าหกโมงเย็นทุกวันเลยนะบริษัทเราใหญ่โตมากๆ มาเลือกชมรถมาดูรถได้เลยที่เพชรยนต์ค่ะพี่ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด subscribe นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะพาไปดูรถอะไรกันต่อนะคะไปตามชมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ